ทำไมซูเปอร์มาร์เก็ตชอบอยู่ชั้นใต้ดิน เวลาเราไปซื้อของนะครับเราก็มักจะไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนอะในห้างสรรพสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่มักจะอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มีเหตุผลสำคัญที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเหตุผลสำคัญจะมีอะไรบ้างนั้นแบรนด์บรีฟจะเล่าให้ฟังครับธรรมชาติของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเขาก็จะมีสินค้าเอาไว้ขายให้กับผู้บริโภคหลากหลายมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของจำนวนแล้วก็ปริมาณที่เยอะมากนะครับเมื่อสินค้ามีปริมาณที่เยอะมาก ดังนั้นการสต็อกสินค้าก็ต้องเยอะตามไปด้วยนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลแรกนะครับที่สำคัญที่ว่าทำไมซูเปอร์มาร์เก็ตถึงต้องอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับก็เพื่อการขนส่งสินค้าอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรานึกภาพตามคือถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันอยู่ชั้นบนๆใช่ไหมเวลารถขนส่งสินค้าเข้ามาปุ๊บเขาก็ต้องขับวนขึ้นไปเนอะซึ่งนอกเหนือจากการที่จะต้องแบบขับวนขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็มีข้อเสียเนอะทั้งเรื่องของระยะทางแล้วก็ระยะเวลาในการขนส่งนะครับที่ใช้นานขึ้นเนอะจึงเป็นเหตุผลแรกนะครับที่ว่าทำไมเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตถึงนิยมตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้านั่นเองนะครับส่วนเหตุผลที่2นะครับก็ตามมาด้วยในเรื่องของความเหมาะสมของพื้นที่ครับพูดถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นพื้นที่เยอะนะครับแต่ในเรื่องของความโปร่งโล่งสบายเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องการพื้นที่เยอะมากกว่าเรื่องของความโปร่งระหว่างพื้นกับเพดานนะครับซึ่งแตกต่างจากร้านค้าปลีกทั่วไปที่อยู่บนชั้นสูงๆเนอะซึ่งร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องการพื้นที่เยอะนะครับแต่ต้องการสร้างประสบการณ์ร่วมระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคมากกว่านั่นเองนะครับส่วนเหตุผลที่ 3 ก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับห้างสรรพสินค้าครับซึ่งเหตุผลนี้เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเวลาตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะครับลองนึกถึงเรานะครับเราขับรถไปเนี่ยไปจอดที่ชั้น 3 ชั้น 4 ถูกต้องไหมฮะพอจอดที่ชั้น 3 ชั้น 4 เสร็จปุ๊บเราต้องการจะเดินลงไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นใต้ดินนะครับดังนั้นเนี่ย journey ของเราก็คือเราต้องมีการเดินนะครับลงลิฟต์หรือลงบันไดเลื่อนแล้วก็ต้องมีการเดินผ่านร้านค้าทั่วไปนะครับซึ่งการเดินผ่านร้านค้าเนี่ยทำให้เรานะครับมีโอกาสได้พบเห็นเจอโอกาสหยิบจับสินค้าต่างๆ ระหว่างทางเดิน ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับห้างสรรพสินค้าไปในตัวด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็คือเป็น 3 เหตุผลนะครับว่าทำไมซูเปอร์มาร์เก็ตถึงชอบตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดินตามห้างสรรพสินค้านะครับถึงแม้ว่าระยะหลังเนี่ยจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแบรนด์นะครับจะแยกตัวออกไปตั้งตาม stand alone เพื่อเจาะกลุ่มตลาดที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าสำหรับการที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยตั้งอยู่ชั้นใต้ดินในห้างสรรพสินค้า ก็ได้กลายเป็นภาพจำของใครหลาย ๆ คนไปแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ฟัง EP นี้แล้วก็ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแบรนด์บรีฟด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ